สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้มาพ้อกับยายนุชพาแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้ก็ใส่บักพริกก่อนเนาะพี่น้องเนาะใส่บักพริกก่อน ใส่บักพริกก่อนจักหน่อย ค่อยสิน้ำยามาใส่ ห่วยๆเลย เนาะพี่น้อง ฮ้อนๆเลยพี่น้อง ใส่ตู้เย็นไว้เมื่อวาน ก็เลยเอามา อุ่น อุ่นมื้อนี้ ฮ้อนสวยๆ เอาส่ำนี้ก่อน ตีนไก่ ตีนไก่ตีนไก่ ผักก็มีผักกันจองลวกเด้อพี่น้อง กันจองลวกกับอันผักกูดลวกจากมื้อนี้ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งซี้ก็แซ่บแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ อืม ผักกูดลวก พี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ะ คักขนาดเลย เฮ็ดอะไรไข่ย่อย ผักกูดผักกูด อืม แซ่บคักขนาดพี่น้องอืม เดี๋ยวสดๆ เฮ็ดแตกเฮ็ดแตน อืม กินบ่สุภาพแนวใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ทั้งหอมทั้งแซ่บพี่น้อง เด้อจ้าเด้อ พี่น้องเอ้ย กินบ่นัวบ่ สุภาพแนวใดก็ขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ กินไก่พี่น้องเป็นไงเลย มื้อนี้ใส่มือยุ้มบ่ได้ฮ้อน ผักก็ลวกแล้วใหม่ๆน้ำยาก็ไปอุ่นแล้วใหม่ๆ ผู้ลางคนเพิ่นยังถามว่าเป็นหยังกินขนมเส้น เป็นหยังพวกเจ้าคือใส่มือหยุม ใส่หยังก็ได้พี่น้อง ใส่มือก็ได้ใส่ช้อนใส่ส้อมใส่บ่วงใส่ตะหลิวใส่ทัพพีก็ได้ เอาที่สะดวก บ่มีข้อแม้เนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันบ่มีข้อแม้แต่เริ่มต้นแล้วอ๋อ อืม บ่อยากใส่มือก็ใส่ช้อนใส่บ่วงไปซั้นล่ะพี่น้องเอ้ยใส่ตะหลิวใส่ทัพพีไปซั้นล่ะ อยากใส่หยังก็ใส่ไปอืม มันบ่เป็นหยังดอกจ้ะ กินได้หมด <laughs> อืม ผู้ลางคนก็ว่าเป็นหยังคือกินคำใหญ่แท้นะอืมมันกินโชว์แต่กินคำน้อยๆมันก็บ่มันก็บ่ชวนอยากเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮ็ดจั่งใดก็ได้เฮ็ดให้พี่น้องเราอยากกินนำจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าสิมาจับซิดซิบซิดซิดทีละเส้นสองเส้น <laughs> กินให้มันเป็นตาแซ่บ แล้วกิน แบบใดก็ได้ที่แบบ เฮ็ดให้พี่น้องเราอยากนำจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่า นั่นเด้จ้ะกินคำน้อยก็กินเป็นอยู่ อืมกินช้อนกินบ่วงก็กินเป็นจ้ะ แต่ว่าเราก็ มากินโชว์กินแนวนี้เนาะก็สิมาจับ อั่น จั่งซี้มันก็บ่แซ่บเดะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้าโอ๊ยขอโทษเด้อจ้าเอี่ยมพร้อม <laughs> จั่งซี้แหล้ว <laughs> เออ มันต้องกินคำใหญ่ๆจั่งซี้อ้อ อืม อืม จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะอืม ผู้ลางคนมันก็มักคำน้อยล่ะว่าแต่ว่า น้อย อืม เพิ่นก็เฮ็ดจั่งใดก็ได้ชวนให้พี่น้องเราคิดอยากนำซี้นะพี่น้อง ให้เพิ่นเบิ่งแล้วให้เพิ่นกลืนน้ำลายนำจั่งซี้นะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่จ้ะอืมเนาะข้อยวาจั่งซั้นแหละ <laughs> ให้เบิ่งแล้วบ่คิดอยากบ่หยังนำมันก็เฮ็ดให้เพิ่นอยากนำเราจั่งซี้นะพี่น้องคำใหญ่ใหญ่สวบใส่สวบใส่โลด <laughs> คำน้อยก็กินเป็นอยู่ช้อนบ่วงกินแบบผู้ดีก็กินเป็น <laughs> อืมอืมอืมยายนุชขอตัวเด้อจ้าพี่น้องจ้าบัดนี้ อันนี้สิไปกินแบบผู้ดีรอบนอก <laughs>